สิ่งที่ฉันทำไปสุดท้ายก็ต้องผิดหวัง คนที่รักทั้งใจวันนี้เขาพาเธอไป คำว่ารักไม่พอให้ฉันและเธอต้องปวดร้าวทำให้เราได้ไปไม่ไกลจนถึงฝั่ง ผ่านมาเนิ่นนานแต่ว่าฉันปวดร้าวยังมีวันคืนที่งดงามเหมือนเธออยู่ข้างฉันเรื่องราวที่ผ่านมานั้นมันจบแล้ว ผิดที่ฉันทำไปอยากขอโทษเธออีกครั้ง วันที่หวังพังไปจะยื้อคงไม่มีวัน เมื่อเราสองร่วมทางกลับต้องแยกทางทำให้เราต้องเหินห่างคำว่ารักเป็นเพียงภาพวันดีๆวันนั้นผ่านมาเนิ่นนานแต่ว่าฉันปวดร้าวยังมีวันคืนที่งดงามเหมือนเธออยู่ข้างฉันเรื่องราวที่ผ่านมานั้นฉันยังฝังใจ จะจำวันคืนที่สวยงามถึงแม้จะนานสักแค่ไหน ฉันยังเก็บเอาไว้ในความทรงจำ ภาพเราวันนั้นยังยังฝังจำในใจ อาจจะเนิ่นนานที่เราทุกข์ทรมานวันนี้ไม่มีอีกแล้วยังมีวันคืนที่งดงามเหมือนเธออยู่ข้างฉันเรื่องราวที่ผ่านมานั้น
ไหนชอบคนไหนลูก
ชอบคันที่สี่ครับ
ไหนนับซ้ายหรือขวา
ซ้าย
ทำไมชอบอ่ะ
เท่ครับ
จะนานสักแค่ไหน ฉันยังเก็บเอาไว้ในความทรงจำ ฉันไม่มีความสุขเลย กับท่าทีที่ใช้ไหม ของเธอที่ผ่านมา ท่าทางเหล่านั้น ที่ถามคำตอบคำ และบางทีก็ทำเหมือนไม่ใช่ปัญหา อยากที่จะรู้ ว่าฉันควรทำอย่างไร อยากที่จะรู้ ว่าฉันนั้นควรจะคิดแบบไหน เพื่อไม่ให้ความรักมันสูญญากาศเพื่อไม่ให้ความรักเราไม่เคลื่อนไหวเพื่อไม่ให้ความรักอยู่ในใจ อย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้เพื่อไม่ให้ชีวิตไม่มีทางออกต้องอยู่กับปัญหาที่แก้ไม่ได้สักทีไม่อยากให้วันคืนที่มี ต้องจบลงแบบนี้แต่ไม่มีคำตอบเลย เจอกันก็ไม่ยอมสบตา ไม่มองแม้หน้าทุกครั้งที่เราพูดกัน ท่าทางเหล่านั้น ที่ถามคำตอบคำ และบางทีก็ทำเหมือนไม่ใช่ปัญหา อยากที่จะรู้ ว่าฉันควรทำอย่างไร อยากที่จะรู้ ว่าฉันนั้นควรจะคิดแบบไหน
ฉันเหนื่อยไหม ที่ทนกับคนไม่เอาทางก็เธอเบื่อไหม ที่ยังย้ำให้คนไม่ได้ความ ขอโทษจริงๆที่ฉันทำให้เหนื่อยใจ No no ฉัน ยอมรับฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่และฉันพอรู้ที่ทำดีให้เธอน้อยไป แต่ที่ยังทนอยู่อย่างเหมือนเดิมไม่ไปไหน ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอ ตลอดไป ให้คนที่เธอ ไว้ใจ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
แม้วันนี้ไม่มีเธออยู่ข้างกาย แม้ไม่รู้วันนี้เธอนั้น
เดี๋ยวให้พี่ๆเขาเดินเข้าไปหาน้องๆคนไหนที่ อ่าที่ สามารถใส่ได้อะไรแล้วก็มา มามามอบให้แล้วกัน แล้วก็นอกจากรองเท้าแล้ว อ่าพี่ๆก็มีรองเท้า รองเท้าแตะอ่ารวมถึงอ่ากระปุกออมสินแล้วก็มีกระเป๋า กระเป๋าสำหรับใส่ของจุกจิกรวมถึงอ่าหนังสือเรียนนะครับ ก็มีมามอบให้ ก็น้องๆเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าช่วยช่วยถอยไปนิดนึงครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่ๆก็จะได้เดินมาหาได้ง่ายๆ ถอยสักนิดนึงลูก
ต้องทำอย่างไร อยากจะมีคืนวันที่เธอได้ย้อนมา อยากรักเธอสุดหัวใจ แม้จะนานแสนนานเท่าไร เฝ้ารอแต่เธอคนเดียวยังไม่เปลี่ยนไป
จริงๆไม่มีอะไรครับที่พี่ที่พี่มาวันเนี้ยคือโอเคเอารองเท้ามามอบให้ไม่ใช่อะไร อ่ามันมีอยู่คำหนึ่งที่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเคยพูดไว้ครับอ่าทุกคนเนี่ยอ่าเรามีสองมือเรามีสองมือเรามีสองเท้าเท่ากันทุกคนทำอะไรได้เหมือนกันครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราแตกต่างคือความคิด อ่าความคิดหรือการใฝ่รู้คือที่พี่มามอบของให้วันเนี้ยคืออยากให้น้องๆมีมีความรู้สึกว่าอยากจะใฝ่รู้อยากจะเรียน เมื่อเราเรียนแล้วเนี่ยเราจะมีความคิดที่ดีทำให้เราสามารถทำอะไรก็ได้ที่เราอยากเป็นและสำเร็จ ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆครับอยากทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกันมีทุนการศึกษาเล็กๆมอบให้จ้ะอ้าวเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเอารับไป เบอร์ที่หนึ่ง อ่ารางวัลที่สองครับ รางวัลที่สามครับ แค่นี้แหละครับก็
รางวัลที่สี่เนี่ยจะให้น้องคนไหนให้น้องคนนี้ดีกว่า
<laughs> โอเคครับเป็นทุนการศึกษามอบให้ ถ้ามีโอกาสพี่ๆจะแวะมาเยี่ยมเยียนใหม่นะครับอ่าตั้งใจเรียนแล้วกัน ไปขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ